มาต่อกันที่หนุ่มอารมณ์ดียูโรยศวรรธน์ที่เพิ่งไปพักผ่อนชาร์จพลังกับเพื่อนๆอย่างเข้มหัสวีร์และเบนสันติราชที่เกาะมัลดีฟส์เพิ่งลงเครื่องหมาดๆก็มาทำงานเลยค่ะเติมแบตมาเรียบร้อยพร้อมทำงานเต็มที่และเล่าว่าเป็นทริปที่สบายๆชิลๆเป็นการพักผ่อนประจำปีและถือว่าเป็นการเที่ยวไกลที่สุดด้วยกันเอง3คนงานนี้แฟนๆที่รอรูปซิกแพคยูโรบอกว่าขอโทษที่รอเก้อเพราะไม่พร้อมอวดจริงๆส่วนทริปหน้าก็ plan ไปทะเลกันอีกบอกเลยว่าไม่มีทางเบื่อทะเลแน่นอนค่ะ
ก็สนุกครับไปเขาเรียกว่าไปรับ บรรยากาศธรรมชาติแบบสุดๆ ไปพบกับทะเลที่แบบใสมากๆ สีฟ้านวลตาทรายแบบโอ้โห เนียนกริบครั้งแรกที่แบบเราไปกันแค่นี้ ปกติจะมีผู้จัดการหรือว่ามีคนจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋วเรื่องทริปเรื่องทุกอย่าง แต่รอบเนี้ยเป็นผมเอง ผมเป็นคนจัดการทุกอย่าง เป็นหัวหน้าทีม ครับก็มันก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันที่แบบเราไปเที่ยวกันเองแล้วแบบผมเป็นคนจัดการเองทุกอย่าง ตอนแรกอาจจะไป2คน จะไปกับพี่เข้มหัสวี แต่พอเรามาคิดดูแล้วเนี่ยการที่จะออกต่างประเทศเนี่ย เราอยากให้พี่เบนไปฝึกภาษา ได้แบบได้ relax สุดๆ ก็มีความสุขดีแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ใช้แบบ เหมือนไม่ปล่อยจอย พบกับเสียงคลื่นน้ำใสๆอย่างเงี้ยก็มีความสุขดีครับ ไปดูปลาโลมา แต่วันนั้นปลาโลมาไม่มา น่าจะหลับ ไม่มีฮะ คือตอนแรกก็คิดไว้ ว่าจะมีซิกแพคแต่ว่าแบบเราคิดว่าเราเก็บไว้ดูคนเดียวดีกว่าทริปหน้าเนี่ยก็จะไปในประเทศนี่แหละ ก็จะไปทะเลเหมือนเดิม แต่ว่าจะไปแบบไป ดำน้ำ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ